โอเคครับขอบคุณนะครับ ก็เป็นการไหว้แขกแจกเหนียวนะครับนี่ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับเหมือนกับว่าพอเขามาไหว้เราเราก็มีซองเป็นของรับไหว้อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ได้เหนียวมาเพียบเลยนี่ออกมาแล้ว
ด้วยนะครับ เอาไป ไป ไหว้แขกไปแจกเหนียวให้ครบ
อ๋อ เหนียวเราก็เป็นเหนียวแต่เป็นเหนียวเหลืองด้วยแล้วก็มีหัวเหนียวเป็นสังขยาแบบนี้นะครับกินเลยดีกว่า
นะท่านใดที่ ยังไม่ได้นะ ก็ แขกคนนี้ได้ได้ยังครับ
กินเลย
แขกคนนี้นั่งหลังได้ได้รับข้าวเหนียวยังครับ
อืมหอมหวานอร่อย
เตรียมเตรียมบริจาคใส่กล่องด้วยนะ
จริงๆข้าวเหนียวกับหัวเหนียวหวานๆเนี่ยคงเป็นกุศโลบายเหมือนกันแบบว่า
อ่าเดี๋ยวเตรียม เตรียมด้วย นะครับ
คู่บ่าวสาวจะได้รักกันครองคู่กันเหนียวแน่นอะไรอย่างเงี้ยชีวิตคู่หอมหวาน เจ้าบ่าวขึ้นมานะครับข้างบนนี้ก็เจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าสาวก็มานั่งรอเรียบร้อยนะครับเข้ามาถึงก็จับคู่กันเลยนะครับตามที่ได้นัดหมายกันไว้แล้วแป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยก็พาเจ้าสาวไปแล้วลงจากเรือนไปแล้วนะครับนี่เจ้าสาวเจ้าสาวของน้องที่เป็นคู่แฝดก็มาอยู่นี่แล้วครบคู่แล้วนะครับบ่าวสาว ขบวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จับคู่ไปแล้วส่วนเพื่อนเจ้าบ่าวก็มาถือ เหนียวห่อกล้วยเดี๋ยวตามขบวนเข้าไปเหรอครับผมเชิญครับเพื่อนเจ้าบ่าวทำงานหนักสุดเลยวันนี้ <laughs> เพื่อนเจ้าสาวด้วยขบวนเหนียวไปแล้ว
ต่างๆแบบฉบับของทาง ของผู้มาเข้ามาร่วมงานนะครับได้ทำบุญและก็ร่วม
สวัสดีครับ ครับขอบคุณนะครับ ร่วมทำบุญครับมาเลยซองเยอะมากขอให้ครองคู่อย่างมีความสุขนะครับ
บริจาค ตอนนี้ใช้นะครับก็ยังเป็นตะกร้าที่เป็นกระจูดนะครับ
โทษที ครับ นี่ โอ้โห
เป็นกระจูด
รวยรวย
แบบโบราณนะครับ
มีใครแจกพี่อีกไหมอยากได้เหนียวอยากได้เหนียวอยากได้เหนียวเหลือเกินอ่าเจ้าบ่าว ครับ
สมัยโบราณ
โอเคครับขอบคุณนะครับ ก็เป็นการไหว้แขกแจกเหนียวนะครับนี่ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับเหมือนกับว่าพอเขามาไหว้เราเราก็มีซองเป็นของรับไหว้อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ได้เหนียวมาเพียบเลยนี่ออกมาแล้ว
ด้วยนะครับ เอาไป ไป ไหว้แขกไปแจกเหนียวให้ครบ
อ๋อ เหนียวเราก็เป็นเหนียวแต่เป็นเหนียวเหลืองด้วยแล้วก็มีหัวเหนียวเป็นสังขยาแบบนี้นะครับกินเลยดีกว่า
นะท่านใดที่ ยังไม่ได้นะ ก็ แขกคนนี้ได้ได้ยังครับ
กินเลย
แขกคนนี้นั่งหลังได้ได้รับข้าวเหนียวยังครับ
อืมหอมหวานอร่อย
เตรียมเตรียมบริจาคใส่กล่องด้วยนะ
จริงๆข้าวเหนียวกับหัวเหนียวหวานๆเนี่ยคงเป็นกุศโลบายเหมือนกันแบบว่า
อ่าเดี๋ยวเตรียม เตรียมด้วย นะครับ
คู่บ่าวสาวจะได้รักกันครองคู่กันเหนียวแน่นอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตคู่หอมหวาน
ทาง ร่วมมือกันนะครับในการจัดทำ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็น ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่เราได้ร่วมกัน
อ่าตอนนี้มารับบทเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับมาช่วยน้องๆแจกเหนียวไหว้แขกแจกเหนียวเพราะคนแบบทยอยมาเยอะมากๆเลยกระจายอยู่ตามโรงครัวบ้างตามอะไรบ้างนะครับแม่รับไปกี่ห่อแล้วจะรับอีกสักห่อไหมครับ ได้อยู่ไหมอ๋อนี่ <laughs> ไม่ได้บังคับนะเออรับเหนียวไปขอบคุณครับขอบคุณมากครับนี่อ๋อร่วมทำบุญร่วมทำบุญนะครับ
ได้ ได้เห็นนะครับประเพณี
เดี๋ยวเรียกให้แม่เดี๋ยวเรียกให้เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวได้สองห่อได้สองห่อแล้วโอ้โหเพียบเลยตอนนี้อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย อวยพรบ่าวสาว
ก็ให้ได้กันจริงนะ
อวยพร มีเหรอแม่ เฮ้ย
เฮ้ยเยอะแยะ
เยอะแยะเลยเหรอเมื่อกี้พ่ออวยพรว่าขอให้ได้กันจริง
มันมีมันมีจริง
<laughs> มีคนที่แบบว่ามาแต่งหลอกๆแต่ก็อาจจะแบบ
ใช่ใช่
เดินด้วยกันแจกของด้วยกันบรรยากาศพาไปอ๋อหรือมาแต่งจริงๆก็มีโอเคก็ถือโอกาสนี้ทำบุญไปด้วยแล้วก็แต่งงานไปด้วยเลย